กินยำแซลมอนพริก 30 เม็ดค่ะแซลมอนสดๆเลย อยากกินมากพริกจุกๆ แครอท นี่ ว่าบัวเนี่ยเป็นคนที่กินเผ็ดมากนะคะ ก็คือพริก 30 เม็ดขึ้นไปนะคะ ก็ต้องมีตัวช่วยแบบว่าให้กับกระเพาะเรานิดนึงนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ
อัลฟ่าคลอโรฟิลล์พลัสจากแบรนด์เรียลอีลิกเซอร์
นี่ใส่ลงไปเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้เราแบบว่าไม่แสบท้องด้วยนะ แล้วก็ช่วยปรับสมดุลการขับถ่ายของเรานะคะ ให้ดีขึ้น ช่วยลดพวกคอเลสเตอรอล พวกแบบว่าไขมันต่างๆด้วยนะคะเป็นเรื่องของระบบขับถ่ายเนี่ยได้ดีมากๆนะคะ ชอบกินของหมักดองอย่างบัว ชอบกินแบบว่าของเผ็ดต่างๆเนี่ยก็จะช่วยล้างสารพิษได้ดีมากๆเลยค่ะ ไอก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Alfa Chlorophyll Plus นะคะ กินดีจริงๆค่ะ อย่าลืมไปตามๆนะ